ใครจะว่าก็ว่านะครับว่าทำไมถึงถ่ายแต่คลิปเดิมๆทำไมไม่ให้ดูแต่ตู้เดิมๆตู้ B1000 18 นิ้วเดิมๆนะครับผมก็อยากจะบอกพี่ๆน้องๆไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามันขายดีไงครับผมเลยมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับวันนี้ผมปิดเซต4x6 ไปนะครับตัวนี้ก็เป็นกลาง6นะครับแล้วก็เป็นเบสซับ 18 นิ้ว B1000 ตัวนี้เลยนะครับอีก4ใบนะครับตัวนี้ใส่ดอกโครงหล่อไว้4นิ้ว800 วัตต์นิวตันนะครับตัวนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม้อัดภูเขา20 มิลเลยนะครับเห็นไหมครับผมตัวนี้ก็จัดให้พี่ๆน้องไปเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหูจับเหล็กสวยๆแบบนี้นะครับสีก็เป็นสีอะมิโนอย่างดีนะครับตัวนี้ตู้เปล่าใบละ 3,500 บาทนะครับพร้อมใช้งานสเปคนี้ดอกนี้นะครับอยู่ที่ใบละ 6,000 บาทนะครับตัวนี้ผมบอกเลยนะครับแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับพี่ๆน้องๆสำหรับใครที่มองหาเบส18 นิ้วออกพรรษาหรือว่าจะสังสรรค์งานเลี้ยงงานจัดอะไรก็ตัวนี้ผมก็ตอบโจทย์นะครับผมนี่เลยนะครับหัวบล็อกเบอร์8นะครับที่ผมใช้ยึดนะครับตัวนี้ไม่หลุดไม่ล่อนไม่ถอนแน่นอนนะครับตัวนี้เพราะว่าเกลียวลึกนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับราคาที่ 6,000 นะครับผมแนะนำเลยนะครับ power ในการขับก็ประมาณสัก 1,600 ก็ได้นะครับผม 1,600 วัตต์ก็ขับ2ใบนะครับก็เหลือๆนะครับ
นะครับก็ผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ผม ยิงตะแกรงหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่างานมันเร่งด่วนนะครับ เราก็ต้องรีบทำให้มันเสร็จนะครับ ก็ตอนที่ทำเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูอีกทีนะครับ ผมก็ปิดเจ้าตัว B1000 ไปนะครับ4ใบนะครับ แล้วก็มันจะไปเป็นเซตนะครับผมเซตนี้นะครับผมไปกับเซตนี้นะครับ เป็นตู้แขวนไลอาเลนะครับ ตัวนี้ AL12 นะครับ6ใบนะครับ ก็ไป ฝั่งละ3นะครับ ที่ลูกค้าเอาไปตั้งฝั่งละ3นะครับหรือว่าแขวนฝั่งละ3นะครับ แล้วก็มีพายบาร์อีก2ตัวนะครับ ผมแล้วก็มีสายสัญญาณนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้ามาจากบางขุนนนท์นะครับ ผมนี่ก็ต้องไปส่งพรุ่งนี้นะครับ ผมแล้วก็มีอะไร พวกนี้นะครับ ผมพวกมิกอะไรพวกนี้นะครับ ลูกค้าซื้อสาย XLR มีพวกปีพวกคอร์สแล้วก็ลิงก์ซักไมค์ลอยไมค์ลอยอ๋อลูกค้ามีแล้ว แล้วก็มีสายลำโพงนะครับ ที่คุณลูกค้าซื้อไปก็ยกม้วนเลยนะครับ เป็นสายลำโพงแท้ของ Connect นะครับ ยี่ห้อ Connect ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม มันก็ยังมีสายที่มันดีแล้วก็นำเสียงได้กว่า Connect นี้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือสาย V-Line แต่ราคามันก็จะกระโดดนะครับพี่ๆน้องๆก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็เนี่ยครับผมเตรียมของไปส่งพรุ่งนี้นะครับผม ตัวนี้ปุ๊บนี่ครับผม4ใบตะแกรงลายจะสวยนะครับ ไม้อัดภูเขา นะครับผมก็พอประมาณนะครับพี่ๆน้องผมต้องลองเสียงนะ